ครับ สวัสดีครับเอ่อผมช่างเบิร์ดนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีถอดหน้ากากนะครับ ของ Honda Jazz gk นะครับ ก่อนอื่นก็เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ออกครับ ชิ้นแรก ตรงนี้นะครับ เอามือสอดเข้าไป สอดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ครอบไม้นะครับ นี่ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้จะแข็งนิดนึงนะครับ นี่ครับ ที่งัดหน้ากากพลาสติกนะครับ จิ้มเข้าไปด้านหลังนะครับ จิ้มเข้าไปด้านหลังตามร่องนะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ใช้มือเนี่ย ดึงกระชากออกมา นี่ครับ ออกมา ไม่มีน็อตนะครับ ทีนี้จะเป็นจะเป็นกิ๊บนะครับ กิ๊บล็อก อ่า ถัดมา ถัดมาด้านบนจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ นี่ก็คือน็อตเบอร์แปดนี่ครับเอาออกไปได้เลยนะครับสองตัว นี่เอาออกแล้ว ตัวนี้ก็ยังออกไม่ได้นะครับ ยังเหลือน็อตอีกนะครับ นี่ ทีนี้จะมาถึงชิ้นข้างล่าง ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหัวแฉกนะครับ อยู่หนึ่งตัว เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับโอเค นี่ครับ แล้วก็ถอดปลั๊กออกนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์แปดอยู่ด้านในอีกหนึ่งตัวนะครับ ต้องใช้ประแจบล็อกเบอร์แปดนะครับ อยู่จะอยู่ตรงนี้นะครับ น็อตเบอร์แปดตัวนี้ก็จะไว้ล็อกกับขาวิทยุนะครับ เราต้องเปิดเก๊ะออกด้วยนะครับ เพื่อที่จะที่จะจะมองเข้าไปมองลอดฝั่งนี้จะไปเห็นน็อตเบอร์แปดอยู่ด้านในนะครับ นี่แล้วก็ขันเอาน็อตออกไปเลย นี่นะครับ พอออกแล้วก็ ดึงออกได้เลยนะครับ นะครับ กระชากออกมา แล้วก็จะมีนี่ปลั๊กไฟฉุกเฉินนะครับ ก็กดออกได้เลย ก็จะมีปลั๊กปลั๊กไฟวิทยุแล้วก็ปลั๊กปลั๊ก เอฟ เอ็ม นะครับ ก็โอเคนะครับ วิธีถอดก็มีเท่านี้ครับ